สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มผู้ติดตามของโปรไฟล์ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับหรือว่าที่เพื่อนๆดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมด้านล่างจะเป็น QR code ให้เพื่อนๆสแกนเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอนะเพื่อนๆจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้ให้เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนๆเลือกในส่วนของ TikTok นะผมเลื่อนลงมาเพื่อนๆเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนๆเลือกในส่วนของเพิ่มผู้ติดตามนะผมตรงนี้เลยนะบริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผม เลื่อนลงมาเจอลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์โปรไฟล์ของเพื่อนๆนะผมที่อยากจะเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะผมก็โปรไฟล์ TikTok ตรงนี้เลยนะ คัดลอกมานะผมแล้วก็วางลิงก์ได้เลยนะเอาใส่จำนวนที่ต้องการนะผมใส่ไปสัก100คนแล้วกันนะผมผู้ติดตามของผมนะครับตอนนี้อยู่ที่400คนนะผมเพิ่มไปอีกสัก100นะครับกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมรอไม่นานมากนะผมก็จากเมื่อกี้เอา400คนนะผมตอนนี้เพิ่มมาเป็น500แล้วนะผมเรียกว่ารวดเร็วเลยจริงๆนะผมเว็บไซต์ KM-social นะผม